ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบภาคที่ 2 เรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้เริ่มต้นที่รถบัสคันหนึ่ง ในระหว่างที่ทุกคนเตรียมตัวเพื่อที่จะลงป้ายหน้า จู่ๆคนขับรถแทนที่เขาจะจอด เขากลับเร่งเครื่องอย่างเร็วจนเลยป้ายรถเมล์สองสาวที่นั่งอยู่ตรงกลางพยายามตะโกนบอกคนขับให้หยุดเดี๋ยวนี้ แต่เหมือนยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุ พี่โชเฟอร์จากคนธรรมดาตอนนี้ก็ได้กลายเป็นเฟรดดี้ครูเกอร์ มันเร่งเครื่องแหกทะลุโค้งเลี้ยวทะลุเนินลงไปในขุมนรก เด็กวัยรุ่นทั้ง 3 คนที่อยู่บนรถก็พากันกรีดร้องลั่น พวกเขาไม่เข้าใจสักนิดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนในที่สุดรถทั้งคันรวมถึงคนทั้ง 3 คน ก็ถูกดูดจมหายไปในพื้นธรณี แล้วจบด้วยเสียงหัวเราะอันเป็นเอกลักษณ์ของเฟรดดี้ครูเกอร์ ไอ้เจ้าฆาตกรผู้ฆ่าคนในความฝัน ฉากต่อมาตัดไปยังบ้านหลังหนึ่งในซอยเอ็ม เราจะมาอยู่กับไอ้หนุ่มเจสซี่ที่เพิ่งสะดุ้งตื่นจากฝันเมื่อสักครู่ โดยในทุกๆเช้า นับตั้งแต่ที่ครอบครัวของเจสซี่ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เจสซี่เขาก็ไม่เคยฝันดีเลยสักครั้งจนแทบจะเป็นบ้า ฉากต่อมาหลังจากเจสซี่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จลิซ่าเพื่อนรักของเจสซี่ เธอก็มาเคาะประตูเรียกให้เจสซี่ไปโรงเรียนกันได้แล้ว พอมาถึงโรงเรียนในคาบวิชาพละ เจสซี่กับเกรดี้ทั้งคู่ที่อยู่ในทีมเบสบอลก็ทะเลาะกัน เพราะไอ้เจ้าเกรดี้มันวิ่งไปดึงกางเกงของเจสซี่หลุดต่อหน้าทุกคนในห้อง แล้วเพื่อเป็นการลงโทษโค้ชไลเดอร์จึงสั่งให้พวกเขาไปวิดพื้นกลางแดดที่ร้อนจัดหลังจากโดนลงโทษทั้งคู่ก็พากันมาอาบน้ำ แล้วจากนั้นเกรดี้ก็ได้ถามว่าบ้านของนายอยู่แถวไหนวะเจสซี่ เจสซี่จึงบอกไปว่าพ่อแม่ของเขาเพิ่งซื้อบ้านที่ถนนเอม เกรดี้พอได้ฟังก็ถามว่าใช่ไอ้บ้านหลังสีขาวๆที่มันมีลูกกรงติดนั่นใช่ไหม ฉันว่าพ่อนายถ้าจะบ้าไปแล้วล่ะเพื่อน บ้านหลังนั้นเมื่อ 5 ปีก่อน มันมีผู้หญิงโรคจิตคนหนึ่งถูกแม่ขังเอาไว้ในบ้าน เธอเห็นแฟนตัวเองถูกฆาตกรสับเป็นชิ้นๆเละตายต่อหน้า ส่วนแม่เธอก็ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องนั่งเล่น เจสซี่พอได้ฟังก็บอกว่าไร้สาระน่าอย่าคิดจะเอาเรื่องพวกนี้มาหลอกฉันซะให้ยากโดยในฉากนี้ของหนังจะทำให้เราพอเดาได้ว่า ในภาคแรกเพื่อนๆของแนนซี่รวมถึงแม่ของเธอนั้น ไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว หลายชั่วโมงต่อมาณบ้านหลังสีขาว เจสซี่ก็ได้ฝันว่าเขาลงไปเจอกับเฟรดดี้ครูเกอร์ในห้องใต้ดิน โดยในครั้งนี้เฟรดดี้ก็ได้เข้ามายื่นข้อเสนอให้กับเจสซี่ โดยมันต้องการให้ไอ้หนุ่มคนนี้มาร่วมมือกับตนเอง นายมีร่างกายที่เพียบพร้อม ส่วนฉันมีสมอง ให้ฉันยืมร่างกายของนายแล้วฉันจะไว้ชีวิตแก เย็นวันต่อมาหลังเลิกเรียนลิซ่าที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในสระก็ได้รับสายจากเจสซี่ ดูเหมือนทั้งสองคนคงนัดกันไปออกเดทแน่ๆ ขณะเดียวกันด้านเจสซี่ที่กำลังออกไปจากบ้าน เขากลับโดนพ่อไล่ให้ขึ้นไปเก็บของในห้องซาส่งผลทำให้เจสซี่อดไปหาลิซ่าจนได้ แต่พอขึ้นมาบนห้องแทนที่ไอ้เจ้าเจสซี่มันจะตั้งใจเก็บของพี่แกก็เล่นเปิดเพลงแล้วเริ่มออกลวดลายอย่างสุดมันแต่ทันใดนั้นคุณแม่กับลิซ่าก็เปิดประตูเข้ามาพอดีเจสซี่พอเห็นทั้งคู่เข้ามาเขาก็ทำหน้าเขินๆลิซ่าเองพอเห็นมุมนี้ของเจสซี่ก็พลอยยิ้มไปด้วยจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันจัดข้าวจัดของในห้องเก็บไปเก็บมาลิซ่าก็ไปเจอสมุดบันทึกของแนนซี่ทอมสันหรือเธอก็คือนางเอกในภาคแรกนั่นเองลิซ่าพอเปิดออกดูเธอก็รู้เลยว่ามันน่าจะเป็นของคนที่อยู่ในห้องนี้เจสซี่เลยถามกับลิซ่าว่ารู้จักกับเจ้าของบ้านหลังนี้ไหมลิซ่าก็บอกไม่เลยฉันเองก็เพิ่งย้ายมาได้แค่ 2-3 ปีเองแล้วพอเจสซี่ยิ่งอ่านบันทึกมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ถึงกับสะดุ้งเพราะดูเหมือนนอกจากตัวเขาเองแนนซี่คนในอดีตเมื่อ 5 ปีก่อนเธอนั้นก็ได้ฝันถึงไอตัวน่าเกลียดที่ชื่อเฟรดดี้ด้วยเหมือนกันหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากลิซ่ากลับไปในคืนนั้นเองเจสซี่เขาก็ได้เข้าสู่โลกแห่งความฝันอีกครั้งโดยในครั้งนี้เขาก็ได้ลงมาเจอกับกรงเล็บของเฟรดดี้ที่มาร์คคุณแม่ของแนนซี่ซุกเอาไว้ในห้องใต้ดินแล้วพอเจสซี่หยิบขึ้นมาดูไอ้เจ้าเฟรดดี้มันก็บอกให้ลองสวมดูสิลองสวมดูแล้วเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันต่อมาเจสซี่ก็เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับลิซ่าแต่ลิซ่าเองก็ไม่มีคำตอบสำหรับคำถามของเจสซี่แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ขอสมุดบันทึกของแนนซี่ไปดูหน่อยละกันเผื่อมันจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเขียนเอาไว้ ฉากต่อมาหลังจากเจสซี่กลับมาถึงบ้านคนทางครอบครัวก็งงมากว่าทำไมจู่ๆกรงนกมันถึงสั่นแบบนั้นด้วยความสงสัยเจสซี่จึงเปิดผ้าคลุมออกดูแล้วทันทีที่เปิดออกไอ้นกบ้าสองตัวก็พุ่งเข้ามากัดนิ้วของเขาแถมอีกตัวมันก็ยังไปจิกหน้าของผู้เป็นพ่อทั้ง4คนจึงต้องช่วยกันไล่จับนกจนบ้านแทบพังแต่ทันใดนั้นไอ้นกที่กำลังบินว่อนไปทั่วมันก็ระเบิดกลายเป็นลูกไฟหายไปในอากาศทันที ฉากต่อมาตัดไปยังตอนกลางคืนในระหว่างที่เจสซี่กำลังหลับอยู่เขาก็รู้สึกระส่ำระสายเป็นอย่างมากจนเจสซี่ต้องลงไปหาอะไรดื่มที่ชั้นล่างแต่แล้วจู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาใส่ถ้วยจานของแม่ที่วางอยู่บนชั้นทันใดนั้นก็เหมือนจิตใจของเจสซี่หลุดออกไปจากตัวเขาค่อยๆเดินลุยฝนออกมาจากบ้านจนมาถึงยังร้านเหล้าโดยร้านแห่งนี้เองโค้ชชไลเดอร์เขาก็ชอบมาเที่ยวแล้วพอโค้ชเห็นว่านักเรียนของตัวเองแอบมากินเบียร์ที่ร้านเหล้าชไลเดอร์จึงพาตัวเจสซี่มาวิ่งรอบโรงเรียนเพื่อเป็นการลงโทษหลังจากวิ่งอยู่นานโค้ชก็สั่งให้เจสซี่เข้าไปอาบน้ำซะขณะเดียวกันโค้ชที่กำลังเตรียมอุปกรณ์กีฬาเพื่อที่จะสอนในวันพรุ่งนี้จู่ๆเขาก็โดนทั้งลูกบอลลูกเทนนิสลูกบาสพุ่งออกมาจากในที่เก็บมันพุ่งกระหน่ำรัวอัดใส่เขาจนต้องลงไปนอนหมอบกับพื้นเท่านั้นไม่พอชไลเดอร์เขาก็ถูกเชือกรัดคอแล้วลากมาตึงไว้ในห้องน้ำไอ้เจ้าเจสซี่ที่อาบน้ำอยู่ในห้องฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างทำให้เจสซี่ตัดสินใจเดินมาดูส่วนด้านโค้ชชไลเดอร์ตอนนี้เขาก็ถูกพลังจิตของเฟรดดี้มันฉีกกระชากเสื้อผ้าของเขาออกมาบวยจนหลังของโค้ชลายเป็นแถวแล้วพอเจสซี่มาถึงเขาก็อยู่ในร่างของเฟรดดี้จากนั้นเฟรดดี้มันก็ใช้กรงเล็บอันแหลมคมของมันฟันใส่หลังชไลเดอร์ไป2ทีจนเขาแน่นิ่งแต่พอเจสซี่ตั้งสติได้เขาก็กรีดลั่นเพราะดูเหมือนว่าเมื่อสักครู่ตัวเขาเองนั้นจะถูกผีสิงเป็นที่เรียบร้อย ฉากต่อมาตัดมาที่บ้านของเจสซี่ ตำรวจทางหลวงสองคนก็ได้นำตัวเขามาส่งที่บ้าน พอเข้ามาในบ้านเจสซี่ก็ถูกพ่อถามว่าแกเล่นตัวไหนมา แล้วที่สำคัญไปเอาเนื้อมาจากไหน เจสซี่พอโดนพ่อว่าอย่างนั้น เขาก็บอกว่าผมไม่ได้เมานะพ่อ พูดจบเจสซี่ก็วิ่งขึ้นไปนอนบนห้อง เช้าวันต่อมาเจสซี่ก็โดนแม่ห้ามไม่ให้ไปโรงเรียน แต่ทว่าเจสซี่เขาก็ไม่สนแล้วขับรถออกไปรับลิซ่าที่บ้าน พอมาถึงโรงเรียนเช้าวันนี้มันก็วุ่นวายสุดๆ เมื่อมันมีคนพบศพของชไลเดอร์ถูกฆาตกรรมในห้องน้ำ เจสซี่ที่รู้ว่าเป็นฝีมือของตัวเองก็ทำได้เพียงแค่ยืนอึ้ง แล้วในคืนเดียวกันนั่นเอง เจสซี่ก็ได้สะดุ้งตื่นเพราะเสียงที่ดังกึกกักออกมาจากในลิ้นชัก พอเปิดออกมาดูเขาก็เจอกับกรงเล็บของเฟรดดี้ถูกเก็บเอาไว้ด้านใน ทันใดนั้นก็เหมือนเจสซี่สติหลุดออกจากร่างอีกรอบเขาค่อยๆเดินตรงมาที่ห้องน้องสาวของตน แต่พอเปิดประตูห้องนอน เจสซี่เขาก็ได้สติคืนมาแล้วรีบพาตัวเองกลับมาที่ห้อง เช้าวันต่อมา เจสซี่ก็ลงมาพูดเปิดอกกับพ่อถึงบ้านหลังนี้ โดยเจสซี่ก็ยิงคำถามถามพ่อไปว่า พ่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมา 5 ปีก่อนไหม ที่ว่ามีคนตายในบ้านหลังนี้ พ่อของเจสซี่ก็บอกว่าแล้วมันยังไงล่ะ มันก็เป็นแค่ตำนานเท่านั้น เพราะทุกคนกลัวกันหมดพ่อถึงซื้อบ้านหลังนี้ได้ในราคาถูกๆ ทุกคนเชื่อพ่อเถอะนะ บ้านหลังนี้มันปกติดี ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงทั้งนั้น แต่ทันทีที่คุณพ่อพูดคำนี้ออกมา จู่ๆเตาปิ้งขนมปังมันก็มีไฟลุกจนท่วม ซึ่งมันน่าแปลกมากเพราะปลั๊กไฟมันยังไม่ได้เสียบเลยด้วยซ้ำ ฉากต่อมาลิซ่าก็พาเจสซี่มาที่โรงไฟฟ้าเก่า เพราะจากที่เธอไปอ่านบันทึกของแนนซี่ดูลิซ่าเธอก็เจอสิ่งที่แนนซี่เขียนเอาไว้ในหน้าท้ายสุดโดยข้อความในสมุดบันทึกก็ระบุเอาไว้ว่า ในทุกครั้งที่เธอฝันแนนซี่เธอก็จะโผล่มาที่ห้องอบไอน้ำซึ่งอันที่จริงมันก็คือโรงงานไฟฟ้าเก่าแห่งนี้นี่เอง เพราะมันก็คือโรงงานที่เฟรดดี้เคยอาศัยอยู่สมัยที่เขายังมีชีวิต แล้วที่สำคัญที่นี่แหละคือจุดที่เฟรดดี้จับตัวเด็ก 20 คนมา กลับมาที่หนังพอทั้งคู่เข้ามาในโรงงานลิซ่าก็พยายามถามเจสซี่ว่านายรู้สึกอะไรไหมแต่เจสซี่ก็บอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลย หลายชั่วโมงต่อมาในคืนนั้นเอง เจสซี่เขาก็ได้เข้าสู่ฝันของตัวเองอีกครั้ง แล้วสิ่งที่แย่คือครั้งนี้เขาก็ได้เดินถือกรงเล็บเข้าไปหาน้องสาวอีกด้วย เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนลิซ่าด้วยความเป็นห่วงจึงเข้าไปบอกเจสซี่ว่าถ้านายมีอะไรกลุ้มใจก็บอกฉันมาได้เลย ไอ้เจ้าเกรดี้ที่นั่งอยู่ข้างๆก็บอกช่างหัวมันเถอะนาไอ้นี่มันก็แค่เริ่มเป็นบ้าแล้วเท่านั้น ฉากต่อมาตัดไปยังตอนกลางคืนณงานปาร์ตี้ของลิซ่าพอเธอเห็นเจสซี่เดินคอตกเข้าไปหลบในห้องลิซ่าเธอก็เลยเดินตามเข้าไปพอเข้ามาในห้องเจสซี่ก็บอกว่าเขาขอโทษฉันว่าเดี๋ยวฉันคงต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชแล้วล่ะเพราะทุกครั้งที่ฉันหลับตาตัวฉันก็เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกลิซ่าพอเห็นเจสซี่สุดที่รักของตนกำลังอ่อนแอ เธอก็เลยบอกว่าอย่าคิดมากเลยนะไม่ว่านายจะเป็นยังไงฉันก็จะขออยู่เคียงข้างนายเองพอพูดจบทั้งสองคนก็เริ่มทิ้งตัวลงบนพื้นไอ้เจ้าเจสเองก็เริ่มสูดดมเนื้อขาวๆของลิซ่าแต่ทันใดนั้นจู่ๆลิ้นของเจสซี่มันดันยื่นยาวออกมาอย่างกับลิ้นหมูที่เน่ามาเป็น10 ปีด้วยความตกใจเจสซี่จึงลุกขึ้นมาแต่งตัวแล้วเดินออกไปจากห้องทิ้งให้ลิซ่าต้องนั่งงงอยู่เพียงลำพังฉากต่อมาตัดมายังบ้านของเกรดี้ไอ้เจ้าเจสซี่มันก็บุกเข้ามาเพื่อขอนอนค้างด้วยในคืนนี้เกรดี้พอเห็นท่าทีของเพื่อนเขาก็บอกให้เจสซี่นายกลับไปนอนบ้านเถอะกลับไปกินยานอนหลับสักกระปุกแล้วหลับไปเลยแต่เจสซี่ก็บอกนายฟังฉันนะฉันเป็นคนฆ่าชไลเดอร์แล้วฉันก็เกือบจะฆ่าน้องสาวตัวเองล่าสุดคือเมื่อกี้ฉันเกือบฆ่าลิซ่าแล้วด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาแล้วฉันอยากให้นายช่วยฉันขอละแค่นายช่วยเฝ้าฉันเอาไว้ถ้าเห็นฉันเริ่มละเมอหรือจะลุกออกไปจากห้องนายช่วยเอาไม้เบสบอลฟาดฉันได้เลยหลายนาทีต่อมาเจสซี่ก็ลุกขึ้นมานั่งสั่นแล้วบอกเกรดี้ว่าไอ้เจ้าปีศาจมันกำลังมาแล้วจากนั้นร่างกายของเจสซี่เขาก็เริ่มหลุดร่วงผิวหนังของเขาเริ่มแยกออกจากกันกรงเล็บของเฟรดดี้เริ่มแทงทะลุออกมาหน้าอกของเขาเริ่มถูกดันจากด้านในไอ้เจ้าเกรดี้พอเห็นภาพสุดสยองที่อยู่ตรงหน้าเขาก็พยายามเคาะประตูเรียกให้พ่อเข้ามาช่วยแต่ด้วยพลังของเฟรดดี้ประตูบานนี้มันก็เปิดไม่ออกแล้วพอเฟรดดี้แหวกร่างกายของเจสซี่ออกมาได้มันก็พุ่งเข้ามาฟันเกรดี้แยกออกเป็นสองส่วนแล้วพอเฟรดดี้จัดการเหยื่อได้สำเร็จเจสซี่เขาก็กลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งแล้วจากนั้นเขาก็รีบปีนหน้าต่างหนีออกไปจากบ้าน ฉากต่อมาตัดมายังบ้านของลิซ่าหลังจากที่เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปตามหาเจสซี่จู่ๆเจสซี่มันก็เปิดประตูสวนเข้ามาในบ้านพอดีลิซ่าพอเห็นทั้งตัวเจสซี่เขาเต็มไปด้วยเลือดเธอจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจสซี่เลยบอกทั้งน้ำตาว่าเขาเพิ่งฆ่าเกรดี้มาแล้วฉันเองนี่แหละคือคนที่ฆ่าโค้ชชไลเดอร์ลิซ่าที่ได้อ่านบันทึกของแนนซี่มาแล้วก็พอเข้าใจอยู่บ้างเธอจึงบอกเจสซี่ว่านายไม่ต้องกลัวมันไปหรอกนะจุดอ่อนของเฟรดดี้นั่นก็คือความกลัวถ้านายบังคับจิตใจให้ไม่กลัวมันได้เฟรดดี้มันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้แต่พอพูดจบเฟรดดี้มันก็ใช้พลังล็อกประตูหน้าต่างทุกบานเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครสามารถหนีออกไปจากงานปาร์ตี้จากนั้นไม่นานเจสซี่เขาก็เริ่มลงแดงแล้วกลายร่างเป็นเฟรดดี้ลิซ่าพอเห็นว่าเจสซี่โดนมันกลืนกินไปแล้วเธอก็พยายามตะโกนบอกให้เจสซี่ตั้งสติสินายต้องควบคุมมันให้ได้แต่เหมือนเสียงของลิซ่ามันก็จะส่งไปไม่ถึงเจสซี่ทำให้เฟรดดี้ที่อยู่ในร่างของเจสซี่พุ่งเข้ามาใส่เธอมันไล่ฟันลิซ่าหวังจะเอาชีวิตให้ได้ลิซ่าพอโดนไล่ฆ่าเธอก็พยายามวิ่งหนีไปรอบบ้านเธอร้องเรียกให้เพื่อนๆช่วยเธอด้วยแต่แทนที่ไอ้พวกนี้จะพังประตูเข้ามา พวกมันก็เอาแต่ยืนนิ่ง ส่วนเฟรดดี้ที่อยู่ในร่างของเจสซี่ก็กัดเข้าขาของลิซ่าไปหนึ่งที แต่พอจังหวะที่จะลงดาบลิซ่าเธอก็คว้ามีดขึ้นมาแทงเฟรดดี้ทั้งน้ำตา ทันใดนั้นเจสซี่ที่อยู่ในร่างของเฟรดดี้เขาก็หักห้ามจิตใจที่จะฆ่าเธอแล้ววิ่งทะลุประตูออกไปจากบ้าน จากนั้นคนทั้งงานก็ต่างพากันวิ่งหนีแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง ขณะเดียวกันด้านพ่อของลิซ่าที่ลงมาจากห้องได้ เขาก็หยิบปืนลูกซองยิงใส่เฟรดดี้ไปหนึ่งนัด แต่ทว่าลิซ่าที่รู้ว่าเจสซี่ยังอยู่ในนั้นเธอก็วิ่งเข้ามาห้ามพ่อ ไอ้เจ้าเฟรดดี้ที่ยังมีจิตใจของเจสซี่ พอมันเห็นน้ำตาของลิซ่ามันก็ยอมถอยออกไปจากบ้าน ขณะเดียวกันด้านลิซ่าเองเธอก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เธอขับรถไล่ตามเฟรดดี้มาจนถึงโรงไฟฟ้าของมัน พอเข้ามาได้ลิซ่าก็พยายามข่มจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง เพื่อไม่ให้เธอนั้นกลัวกับภาพที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นหมาหน้าคน หรือแม้กระทั่งหนูหน้าหมา จนในที่สุดเธอก็ได้เข้าปะทะกับเฟรดดี้ตรงๆ ลิซ่าที่เธอตั้งใจจะมาช่วยเจสซี่เต็มที่ เธอก็เข้าไปจูบใบหน้าอันเน่าเฟะของมันเป็นหนึ่งที เฟรดดี้พอโดนพลังด้านบวกที่ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อยเข้าปะทะ ร่างกายของมันก็เริ่มโดนไฟจากนรกแผดเผา แล้วพอไฟมันดับลง เจสซี่ที่อยู่ด้านในก็ผุดออกมาจากร่างของเฟรดดี้จนได้ แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง เช้าวันนี้เจสซี่กับลิซ่า พวกเขาก็พากันมานั่งรถเมล์ของโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนๆ แต่พอนั่งรถมาได้สักพัก เจสซี่ก็สังเกตเห็นว่ารถมันเริ่มวิ่งไวขึ้น แต่ทว่าลิซ่าก็บอกไม่เอาน่า เรื่องทุกอย่างมันจบลงไปแล้วนะ เราจัดการเฟรดดี้ได้แล้ว แต่พอสิ้นคำพูดของลิซ่า ไอ้เจ้าเฟรดดี้มันก็พุ่งออกมาจากกลางลำตัวของลีอา แล้วมันก็ได้ขับรถพาทุกคนไปทัวร์นรกกันอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่านรกขุมนี้พวกเขาคงไม่ได้กลับมาเป็นแน่ ด้วยในฉากสุดท้ายของเรื่อง เราพอจะคาดเดาข้อมูลเบื้องต้นได้ว่าเฟรดดี้นั้นไม่สามารถเข้าควบคุมเจสซี่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่พอมีใครสักคนที่นึกถึงมัน หรือคนคนนั้นยังคงกลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เฟรดดี้มันก็ยังสามารถอาศัยความกลัวนั้นกลับมาได้อีกครั้ง เรียกได้ว่ามันเป็นปีศาจแห่งความฝันที่ยากจะรับมือจริงๆ ไม่ว่าอนาคตจะยากเย็นเพียงใด หากเรายังมีความฝัน อนาคตนั้นเราก็ต้องไปให้ถึงจนได้ แล้วเรื่องราวของ A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบภาคที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ